นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีในโลก สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรัก ผมชันชัยกุมภสุข คณะศิษย์อาจารย์ยอดขอรายงานตัวนะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องหมัดหมัดมวยมวย มาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับ จากอาจารย์ภราดรศักดา วันนี้ก็ นักมวยทองใบเจริญเมือง มวยบุกเดินหน้าลูกเดียว ฉายา จอมมหากาฬ คราวนี้ก็มาถึงค่ายเจริญเมือง ซึ่งเป็นค่ายมวยที่โด่งดัง มีนักมวยจอมฝีมือหลายคน เป็นที่รู้จักกันดีล้วนแล้วแต่เป็นยอดมวยเมื่อครึ่งศตวรรษที่แล้ว ทองใบเจริญเมือง เอ่ยถึงชื่อนี้แฟนมวยต้องซีดปากทีเดียว เพราะว่าเป็นมวยต่อยสนุก เดินหน้าลูกเดียว แพ้ชนะไม่ว่า ขอให้ข้าเดินบุกอย่างเดียวก็พอ จึงได้รับฉายาว่าจอมมหากาฬ ต่อยครั้งไรบรรดาแฟนแฟนเนี่ยสะใจเรียกว่ามันพะยะค่ะ ชายรอสอพอ ซึ่งขณะนั้นเป็นนักชกชื่อดังของค่ายรอสอพอ เป็นคนฝึกการชกให้ทองใบ แต่การชกที่อยู่ค่ายนี้มันไม่ work จึงต้อง เบนเข็มมาสังกัดค่ายเจริญเมือง ในช่วงนั้นมวยตู้ของเทียมบุญอิทรบุตรกำลังดังทางวิกช่องเจ็ดสี จึงเอามวยดังๆมาปะทะหลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถจะปราบทองใบหรือโค่นจอมมหากาฬลงได้สำเร็จ เป็นคู่ปรับของค่ายศรีโสธร ทองใบนั้นเคยปะทะกับอดุลศรีโสธร ผลัดกันชนะผลัดกันแพ้สองครั้ง เขาชกกับเด่นศรีโสธรสี่ครั้งชนะสามครั้ง ชกแพ้หนึ่งครั้งถือว่าก็ยังได้กำไร ชนะพิชิตแหลมฟ้าผ่าสองครั้ง ทองใบเนี่ยเป็นมวยที่สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเขาขยันซ้อม ไม่ประมาทคู่ต่อสู้ แต่ก็ไม่เคยแสดงความหวั่นไหวไม่ว่าคู่ชกนั้นจะเก่งกาจขนาดไหน ความมั่นใจและมุ่งมั่น เป็นพลังอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาเป็นนักมวยที่ยืนสง่างามอยู่บนเวทีได้นาน ชกชนะคะแนน อนันต์ศักดิ์รฟท มงคลเดชพิทักษ์ชัย แสนนภาพยัคฆ์โสพล ชกกับบัวเรงนองสิงห์สอนทองถึงสามครั้ง แพ้สองครั้งชนะหนึ่งครั้ง ทองใบเจริญเมืองนั้นเป็นนักชกชาวพิจิตร เขาเกิดที่ตะพานหินเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ชื่อจริงทองใบ นามสกุลมั่นคง เขาเข้าสู่วงการมวยด้วยความรักมวย เป็นศิลปะการต่อสู้ตามวิถีชีวิตไทยๆส่วนมากนักมวยที่ดังๆเนี่ยมาจากต่างจังหวัด โดยเฉพาะจากภาคอีสานจะมีนักมวยมาก แล้วก็มีชื่อเสียงแบบแทบทุกคน ครั้งหนึ่งอีสานเคยได้ชื่อว่าเป็นถิ่นนักชกที่ราบสูงความแร้นแค้นความแห้งแล้ง บ่มเพาะความแข็งแกร่งให้แก่นักมวยทุกๆคน อย่างค่ายลูกเมืองสุรินทร์ ก็มีนักมวยแข็งแกร่ง นักมวยดังมาก ผู้บันทึกเรื่องนี้ เคยพบปะทองใบเจริญเมือง เขาเป็นคนมีอัธยาศัยไมตรี โอภาปราศัย ผิดกับในตอนชกบนเวทีเนี่ย ที่มีทั้งความดุมหากาฬตามฉายาของเขา ชีวิตการชกมวยของเขาเป็นมหากาพย์ สำคัญที่มีความตื่นเต้นเร้าใจทุกครั้งของการขึ้นชก เขาพ่ายสวิตน้อยลูกบางปลาสร้อย แพ้คะแนนสีชังสาครพิทักษ์ เมืองชนเจียรพันธ์ ผลัดกันแพ้ชนะกับขนองเมฆคชาพิชิต ชกกับแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ ถูกไอ้แสบขย่มแพ้แตก แล้วก็ยังแพ้ค่ายเมืองสุรินทร์อีกสองคนก็คือ มนเทียนเมืองสุรินทร์เด่นธรณีเมืองสุรินทร์ ช่วงนี้ร่างกายไม่ดี ยังไปแพ้ยอดสิงห์สอพญาไทหมดรูป ทองใบเจริญเมืองนั้นเป็นนักชก มายาวนานไม่น้อยกว่าร้อยครั้ง ความเป็นมหากาฬของเขาลือลั่นอยู่ในยุทธจักรกำปั้น นักชกชาวพิจิตรผู้นี้รักษาอาชีพการชกมวยตลอดระยะเวลาที่ทำหน้าที่อยู่บนสังเวียน จากรูปมวยที่ ชกถูกใจแฟนพันธุ์แท้ครั้งแรกเขาได้รับรางวัลเป็นกำลังใจ เขาชนะน็อกคมแก้วปราสาทหินพิมาย แล้วก็แต่ก่อนหน้านั้นฟอร์มตก แพ้มงกุฎทองอินทิอนุชิต ขอชกแก้ตัวใหม่ก็ยังแพ้ จึงมาทำฟอร์มใหม่ เมื่อชนะน็อกคมแก้วปราสาทหินพิมาย จากนั้นก็ฟอร์มดีขึ้นเรื่อยมา ชกกับชัยนรงค์สิงห์นารายณ์ ก็น็อกนักมวยผู้นี้ แต่ก็มาพลาดแตกเมื่อชกกับร่อนพิบูลสิงห์เมืองนคร หากเขาไม่พลาดท่าการชกวันนั้นน่าจะตีเสมอหรือไม่ก็ชนะได้ ขอแก้มืออีกครั้งจึงเสมอกันไป ช่วงนี้ฟอร์มจึงดีขึ้นสามารถเอาชนะคู่ชกต่อต่อไป ทองใบเจริญเมืองนั้นยังลุยเอาชนะนักมวยดังๆอีกหลายคน หัวหน้าคณะเป็นกำลังใจอย่างดี ความเอาใจใส่นักมวยในค่าย ช่วยเสริมพลังการต่อสู้บนสังเวียนอย่างดี บนสังเวียนเลือดนี้เป็นเหมือนสวรรค์สำหรับใช้ชีวิต ทองใบมีความสุขมากเมื่อได้ขึ้นชก เขาถือว่า มันเป็นอาชีพสุจริต ที่หยาดเหงื่อแรงกายเขาแลก กลิ่นสาบนวมเป็นกลิ่นที่หอมหวานสำหรับทองใบเจริญเมือง เขาดำเนินชีวิตไปพร้อมกับความเติบโตของค่ายเจริญเมือง ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในวงการมวย ความโด่งดังเหล่านั้นดำเนินจนถึงยุคกลาง และก็ยุคใหม่ถึงปัจจุบัน คนก็ยังจดจำกันได้ มีนักมวยดังๆเป็นจำนวนมาก ในช่วงหลังนั้นสนามมวยเริ่มขยายจากที่มีแต่เวทีราชดำเนิน ต่อมาก็มีเวทีลุมพินี ครั้งล่าสุดก็มีเวทีหัวหมาก แต่ที่เวทีนี้ก็ไม่สมพงกับการชกของเขา เพราะเขาขึ้นชกกับแดนชัยยนตรกิจแพ้ ถามเขาว่าชกประทับใจคู่ไหนแล้วก็ชกกับใคร เขาก็ตอบได้ทันทีว่า ครั้งชกกับอดุลศรีโสธร เขาชนะถึงสองครั้ง ทั้งหมดนี้ก็คือการชกของทองใบเจริญเมือง ฉายาจอมมหากาฬ นี่ก็คือประวัติของ ทองใบเจริญเมือง มวยบุกฉายาจอมมหากาฬ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอาจารย์กมลวรรณ ศิษย์อาจารย์ยอดด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ